วันนี้มีเหรียญ มาให้ชมกันหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าใครมีเหรียญแบบนี้ นำมาแลกเราได้นะครับ เหรียญหนึ่ง แลกกับเราเราให้ สามพัน บาทนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทพศใดก็ได้นะครับพศใดก็ได้เหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนนะครับเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ นำมาแลกกับเราเลยนะครับ เหรียญหนึ่ง สามพัน บาทนะครับ สังเกตนะครับ ด้านก้อยนะครับ พอพลิกมาอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นก้อยเหมือนกันนะครับ คือเป็นครับ จะมีก้อยสองด้านนะครับเนี่ย สังเกตดูนะครับ เหรียญสภาพ สวยนะครับ ด้านก้อยแล้วก็มีด้านก้อยอีกหนึ่งด้านนะครับพอพลิกมาเนี่ยครับเป็นก้อยอีกนะครับ ถ้าเกิดใครมีแบบนี้นะครับทักมาได้นะครับเหรียญหนึ่งมาแลกกับเราเราให้ สามพัน บาทนะครับ สนใจ ทักมาได้นะครับ ใครมีก็ทักมาเลยนะครับ เหรียญด้านด้านแรกเป็นก้อยนะครับ พอพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ยพลิกให้ดูนะครับก็เป็นก้อยอีกนะครับ แบบนี้นะครับ นำมาแลกกับเราเลยนะครับพศใดก็ได้นะครับจะเป็นพศใดก็ได้ขอให้สภาพสวยๆหน่อยนะครับ นำมาแลกกับเราเลยนะครับเราให้เหรียญละ สามพัน ครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับถ้ามีนะครับ ดูนะครับ ด้านก้อยนะครับ พลิกมาอีกด้านหนึ่งก็เป็นก้อยอีกนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นำมาแลกกับเราได้นะครับเป็นก้อยสองด้านนะครับจะเป็นพศใดก็ได้นะครับ สนใจติดต่อ ด่วนครับดูกันเลยครับ เหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนรัชกาลที่เก้า ด้านหน้าพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ด้านหลัง พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า เป็น พระพักตร์ ของในหลวงทั้งสองด้านนะครับเป็นพระพักตร์ในหลวงรัชกาลที่เก้าทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้นะครับ นำมาแลกกับเราได้เลยนะครับ เหรียญหนึ่ง สามพัน บาทนะครับ ท่านใดมี ติดต่อมาได้เลยนะครับนำมาแลกกับเรานะครับ สภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้นะครับย้ำ จะต้องมีพระพักตร์ในหลวงทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ